ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆผู้ที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลทุกๆท่านครับ ครับวันนี้โตถาวรพระบ้านก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ครับเราตามหาพระบ้านนะครับในราคาชาวบ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ FC ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มารับชมนะครับพระ1ใน5ของชุดเบญจภาคีนะครับ นี่เลยครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับผม เป็นพระซุ้มกอนะครับผม ก็ขุดค้นพบเจอที่ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม เป็นพระที่เก่าและโบราณสุดๆเลยนะครับ วันนี้นำพระหลักของวงการอีกหนึ่งชิ้นนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ครับผู้สร้างนะครับตามประวัติความเป็นมานะครับ เป็นพระเครื่องที่สร้างในสมัยของ พระมหากษัตริย์นะครับ พระมหาธรรมราชาลิไทยนะครับ เป็นกษัตริย์องค์ที่5นะครับ ในกรุงสุโขทัยนะครับผม ครับก็เป็นศิลปะ สุโขทัยนะครับ บริสุทธิ์เลยนะครับผม ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลจากอินเดียนะครับ เป็นพระ สุโขทัยบริสุทธิ์เลยนะครับผม ซึ่งเป็นพระเก่าแก่นะครับ อายุอานามก็ล่วงเลย 500-600 ปีอัพขึ้นไปแล้วนะครับผม ซึ่งเก่าและโบราณมากๆเลยนะครับผม ครับพระกู่ซุ้มกอนะฮะ ก็ ขุดค้นพบครั้งแรกนะครับที่ กรุวัดบรมธาตุนะครับ โดยที่ท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เป็นผู้ ขุดค้นพบนะครับ ครั้งแรกนะครับที่ กู่วัดบรมธาตุนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ขุดพบเจอเรื่อยมานะครับ ตามกู่ต่างๆนะครับผม กู่วัดพิกุลนะครับ แล้วก็ กู่ฤาษีนะครับผม กู่นาตาคำก็มีนะครับ กู่ลานทุ่งนะครับ ก็เจอ มาเรื่อยๆเลยนะครับ พระซุ้มกอนะฮะ ซึ่ง มีด้วยกันหลายพิมพ์ทรงนะครับผม ก็พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์กลางนะครับ แต่ก็ที่เล่นหากัน เบอร์หนึ่งเลยนะครับ ก็ พิมพ์ใหญ่มีลายกระหนกนะฮะ แล้วก็ พิมพ์กลางนะครับ พิมพ์กลางมีลายกระหนกนะครับ แล้วก็ไม่มีลายกระหนกนะฮะ ก็พิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกระหนกก็มีนะครับผม ซุ้มกอแดง ซุ้มกอดำนะครับ เนื้อชินก็ยังเคยมี ผู้คนพบเห็นนะครับผม พิมพ์จิ๋วนะครับ แต่ องค์นี้นะครับ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์เล็กนะครับ ซึ่ง มิได้ตัดปีกนะครับผม ซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะก็คือเป็นพระซุ้มกอที่ไม่ได้ตัดปีกนะครับผม ก็สวยสดงดงาม เก่าซึ้งตรึงตาทีเดียวนะครับ องค์นี้ นี่เลยครับ องค์นี้นะครับคาดว่านะครับ น่าจะเป็น พระกรุ ของวัดพิกุล นะครับผมเพราะว่า เนื้อจะเป็นเนื้อ มะขามเปียกอย่างนี้นะครับผม ส่วนใหญ่วัดพิกุลที่ขุดค้นพบนะฮะ ที่ฟังผู้หลักผู้ใหญ่ท่าน ได้เล่าขานมานะครับผมส่วนใหญ่ก็ จะเป็นเนื้อ มะขามเปียกนะครับผม ซึ่ง ดูเก่าซึ้งตรึงใจทีเดียวนะครับผม ก็ พระซุ้มกอก็ จะเป็นรูปกอไก่นะครับผม พุทธศิลป์ท่านนะครับ พุทธลักษณะพุทธศิลป์ก็เป็นรูปกอไก่นะครับผม แล้วก็เป็นพระที่ นั่งสมาธินะครับหรือว่านั่งเข้านิโรธสมาบัตินะครับ ก็เป็นพระที่ ดูอลังการแล้วก็สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ พระซุ้มกอก็ส่วนใหญ่ก็ สร้างด้วยกัน ออกมาเยอะแล้วก็หลายพิมพ์นะครับแล้วก็สร้างจากเนื้อดินนะครับ ผสมว่านนะครับเกสรดอกไม้นะครับนานาชนิดนะครับ ซึ่งมีพุทธคุณ พุทธานุภาพทางด้านโภคทรัพย์นะครับ แล้วก็โชคลาภนะครับ เมตตามหานิยมนะครับองค์นี้นะครับ สุดแสนจะคลาสสิกนะครับเพื่อนๆพี่ๆเพราะว่ามีแร่ทรายทอง เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ก็จะยิบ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 เลยนะครับหากได้ ใช้กล้องส่องก็จะเห็นชัดนะครับ นี่ขนาดขยายออกจาก โทรศัพท์ก็ ยังพอมีให้เห็นเยอะเลยนะครับ แล้วก็พระ อายุอานามท่านล่วงเลยมา 500-600 ปี ก็ต้องให้เก่าถึงยุคเอาไว้ก่อนนะครับ ต้องให้โบราณแล้วก็เก่าแล้วก็ถึงยุคนะครับ องค์นี้ด้านหลังนะครับ ก็เป็นรูปรอยนิ้วมือกดเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆกดลงไปนะครับ ก็จะแอ่นงออย่างนี้นะครับผม แล้วก็ ลาลักษณ์ขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ ตัวจริงเสียงจริงกันไปเลยนะครับ นำพระเก่าๆโบราณนะครับดูง่ายๆสบายตานะฮะ นี่ครับคราบแคลเซียมแคลไซต์นะครับ ขาวๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ อยู่ในกรุนานถึง 500-600 ปีนะครับเพื่อนๆพี่ๆรอยหดรอยเหี่ยวนะครับ แล้วก็งอตัวนะครับ แล้วก็ ร่องรอยย่อยสลายของคราบอินทรีย์วัตถุนะครับนี่ครับ เป็นรอยย่อยสลายนะครับผม เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับเก่าซึ้งตรึงตาทีเดียวนะครับ ว่านแร่ดอกมะขามก็มีให้เห็นนะครับ ค่อนข้างจะเยอะซะด้วยนะครับ ลาลักนะครับคราบแคลเซียมแคลไซต์สีขาวนะครับ ต้องใช้เวลาหลากหลายร้อยปีมากนะครับ ถึงจะขึ้นได้อย่างนี้นะครับคราบแคลเซียมแคลไซต์นะครับ และองค์นี้นะครับเป็น พระที่เนื้อมะขามเปียกนิยมเลยนะครับ ก็ ออกจากวัดพิกุลเลยนะครับ ถ้า กุวัดบรมธาตุก็จะ เนื้อจะอีกอย่างหนึ่งนะครับผม แต่เนื้อมะขามเปียกอย่างนี้ก็ เนื้อนิยมเลยนะครับ เก่าดูง่ายสบายตาสุดๆนะครับ พระซุ้มกอนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ ขอบารมีอำนาจทิพย์ของ พระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ จงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ของเรานะครับ พบเจอแต่ความสุขครับสวัสดีครับ